ครับสำหรับตัวนี้เป็น brushless นะครับ เป็น control brushless ขนาด 60 โวลต์ 1,200 วัตต์นะครับ 60 โวลต์ 1,200 วัตต์ ตัวนี้สำหรับท่านที่มี มอเตอร์อยู่แล้วนะครับ มอเตอร์ 1,200 วัตต์นะครับ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น control brushless นะครับ ในการจับ ในการปล่อยไฟไป สำหรับมอเตอร์ 3 สายนะครับ มอเตอร์ที่มีสายสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ brushless กำลังสูง มีไฟเข้า 2 เส้นนะครับ แล้วก็มี ไฟเข้านี่ก็เป็นไฟ 60 โวลต์นะครับ แล้วก็มีสายเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะตัดไฟอยู่ที่ประมาณ 60 โวลต์ก็ตัดอยู่ที่ 50 โวลต์ 42 โวลต์ต่ำสุดนะครับ เขาก็จะตัด คือถ้าไฟต่ำกว่านี้เขาจะหยุดทำงานนะครับ ไม่ทำงาน นะครับ <coughs> มีไฟคุณไฟบวกลบ ไฟบวกลบนี่ต้องผ่านตัวเบรกเกอร์เข้ามาก่อนนะครับสวิตช์เบรกเกอร์หรือว่า overload นะครับ แล้วก็ใช้สวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟเข้ากล่องนะครับ แล้วก็ตัวที่มี สายไฟ main หลักนะครับ 3 เส้นที่ต่อเข้ามอเตอร์นะครับ ต้องมี Hall sensor ด้วยนะครับ สำหรับมอเตอร์ที่ไม่มี Hall sensor จะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ Hall sensor จากหลังมอเตอร์นะครับ มาเข้า ด้วยถึงจะทำงานนะครับ สายสีเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ ตัวเล็กนี่นะครับ เส้นเล็ก เหลืองเขียวน้ำเงินเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีสายสัญญาณ ตัวนี้จะเป็น ตัวคันเร่งนะครับ คันเร่งนี่ก็จะเป็นเร่งเกี่ยวกับ ตัวที่ ใช้ เรียกว่า เอา volume ลูกบิดก็ได้ หรือคันเร่งมือบิด หรือว่าคันเร่งเท้านะครับ เท้าเหยียบนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เป็นคันเร่งปล่อยสัญญาณไฟไปเพื่อ เหยียบจับสัญญาณเพื่อปล่อยไฟไปเข้ามอเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีดำน้ำตาลจะถอยหลัง ถ้าดำเทาจะเดินหน้านะครับ ไม่ใช่ดำเทาเบรกนะครับดำน้ำตาลถอยหลังดำเทาเบรก ดำเทาจะมีเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับดำเทาที่เป็นเบรกนะครับ เบรกมือเบรกเท้า นะครับ แล้วก็2เส้น3เส้นนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ เป็นเรื่องของ service นะครับ สีม่วงก็จะเป็นสัญญาณ ในการจับรอบมอเตอร์นะครับ เราก็ไม่ได้ใช้กัน นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่มีมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่มอเตอร์ต้องมี Hall sensor ด้วยนะครับ แล้วก็ ราคาก็อยู่ที่หน้าเว็บนะครับที่ท่านดูมานะครับการรับประกัน1ปีเต็มนะครับกรณีที่ ไม่ไหม้ นะครับไม่มีรอยไหม้นะครับหรือว่ามีรอยไหม้จุดเล็กๆนะครับ เนื่องจากช็อตหรือมีปัญหานะครับตรงนั้น คือท่านใส่เบรกเกอร์ไว้นะครับถ้าท่านไม่ใส่เบรกเกอร์ไว้นะครับมันไม่ตัดมันจะไหม้เยอะไหม้มากนะครับอันนั้นเราจะไม่ประกันนะครับ การซื้อนะครับท่านก็สามารถหาดูได้ที่หน้าเว็บร้านนักประดิษฐ์เท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับกล่อง มอเตอร์กล่องใส่สำหรับใส่มอเตอร์ brushless 1,200 วัตต์นะครับ Modify นะครับ 1,200 วัตต์ 60 โวลต์ นะครับ